ที่เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เพราะว่าแต่ Fender มันอาจจะคนเล่นน้อย แต่ผมคือหนึ่งในนั้นที่ย้ายจาก Marshall มาเล่น Fender เพราะฉะนั้นบิลจะเริ่มต้นใหม่ประกันก็จะเดินใหม่ สวัสดีครับ พบกับช่อง Say Hi Together นะครับ รายการเดิมเลยไอขี้อวดก็คือต่อจากคลิปที่แล้วนะ คลิปหัวร้อนกับ Marshall หลังจากวันนั้นน่ะผมก็ได้คิดแล้วว่า ถ้าเกิดมันเป็นอีกเราจะทำยังไงใช่ไหมแบบ ถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ในประกันหรืออะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่างั้นเราเปลี่ยนแบรนด์ดีกว่า เออเพิ่มเงินแล้วก็เปลี่ยนแบรนด์ แต่เป็นแบรนด์อะไรงั้น เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับ ตัวที่ซื้อมาแทน Marshall ครับเป็นตัวนี้ครับ Fender Monterey เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันมีอะไรดี เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านครับ Continue จากคลิปที่แล้วดีกว่า ก็คือคลิปที่ซื้อลำโพง Marshall ก็คือคลิปหัวร้อนกับ Marshall ขึ้นตรงนี้ เขาก็บอกว่าเราควรเปลี่ยนก่อนไหมหนึ่งตัว แต่ผมคิดแล้วว่าถ้าเกิดมีปัญหา มันอาจจะมีปัญหาอีกก็ได้ หลังจาก เจ็ด วันหรือหลังจาก สามสิบ วัน หรือหลังจากประกันหมดหนึ่งปี ก็เลยคิดว่างั้นงั้นเราเปลี่ยนปัญหาดีกว่า เราย้ายแบรนด์ มาเป็นแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ Fender รุ่น Monterey มันจะเป็นตัวรองท็อปด้วยมันจะมี Monterey อีกตัวหนึ่งเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล อันนั้นจะเป็นรุ่นใหม่ อันเนี้ยเป็นรุ่นเก่ากว่านั้นรุ่นหนึ่ง ตัวนั้นจะต่างกับตัวนี้ตรงที่มันเป็นสีน้ำตาล แล้วก็มันใหม่กว่า มันมีความดัง สิบสอง เบอร์ อันนี้มี สิบ เบอร์ หลักๆ ก็คือสี Monterey ตัวนี้มันมีอะไรดีเหรอ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Marshall ตัวที่ผมซื้อมาก็คือ Acton Multiroom ตัวที่มันมีปัญหาจากคลิปนั้น ก็คือตัวเนี้ยถ้าเกิดวัดน้ำหนักกันนะ มันจะชนกับรุ่น Stanmore Stanmore ก็คือใหญ่กว่า Acton Multiroom ใหญ่กว่ารุ่นแรกที่ผมซื้อมาตอนนั้นอะหนึ่งรุ่น Marshall Acton Multiroom อะกำลังขับมัน ห้าสิบ วัตต์ แต่ตัวเนี้ย Fender Monterey กำลังขับ เก้าสิบ วัตต์ เก้าสิบ วัตต์คือ Input นะ อ่านสเปคมาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็คือต่างกันประมาณ หนึ่ง เท่าได้เลย เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเสียงดังกว่า ทำไมถึงซื้อตัวนี้เหรอครับ มันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปดีกว่าอะคือคนส่วนใหญ่จะรู้จักกับแบรนด์ Marshall เพราะว่าแบรนด์ Marshall มันทำการตลาดมา แล้วมันก็มีประวัติมานานถูกไหมครับ แต่ตัวเนี้ยมันก็มีประวัติมานานเหมือนกัน แต่อาจจะไม่นานเท่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ด้วยหน้าตาของ Marshall อ่ะ มันเป็นของที่ประดับบ้านได้อ่ะ มันเป็นพ็อปได้ อันเนี้ยมันก็เป็นได้ แต่มันสวยไม่เท่า Marshall ต่อไปทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ ที่เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เพราะว่าคิดว่าเพิ่มเงินขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วมันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ก็คือตัวเนี้ยมันมันมีกำลังเสียงที่ดังกว่า ถึงหน้าตามันจะไม่สวยเท่า Marshall ก็เถอะ แต่มันมีกำลังเสียงที่ดังกว่า เสียงเบสมาเต็มกว่า เพราะว่าเบสมันตัวใหญ่กว่า ถ้าเกิดวัดกันก็คือมันก็คือรุ่น Stanmore เพราะฉะนั้นเราเพิ่มเงินอีกประมาณ หนึ่งพัน บาทอะเราได้ตัวนี้แล้วอะ คือตอนแรกที่ไม่ซื้อตัวเนี้ยเห็นนะ แต่ไม่ซื้อเพราะว่าหน้าตา มันไม่สวยเท่า Marshall อะแต่ว่าถ้าเกิดลองฟังดูแล้วก็ก็ไม่เลวนะ ก็ถ้าเกิดหลับตาฟัง ไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นแยกไม่ออกหรอกว่าอันไหนคือ Marshall อันไหนคือ Fender สำหรับผม จากที่ใช้ประมาณ สองถึงสาม วัน ข้อแรกที่มันดีกว่าตัว Marshall ที่ผมใช้คือ หนึ่ง มันมีสวิตช์เปิดปิด เราเทียบกับตัวตัว Marshall เราเทียบกับตัว Marshall Action Multi Room นะ ตัวนั้นมันจะไม่มีสวิตช์เปิดปิด ก็คือเสียบปลั๊กปุ๊บไฟติดเลย เครื่องสามารถเล่นได้เลย อันนี้ก็จะเป็นระบบอนาล็อกหน่อย พนักงานบอกมา จะค่อนข้างมีความทนกว่า ถ้าเกิดมันดับเองก็คือเสีย แล้วก็ที่เลือกตัวนี้เราเอาสองตัวนั้นมาวัดแล้ว เราเอาตัว Action Multi Room กับ Fender Monterey มาวัดแล้ว ตัวเนี้ยมันให้เสียงที่ดังกว่า แล้วก็มันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมากกว่า Marshall อ่ะ คือ Marshall เสียงมันดีจริงนะ อันนี้มันก็เสียงดีไม่แพ้กัน แล้วก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมกลัวเองอะส่วนตัวผมกลัวเองก็คือกลัวมันจะเสียอีกอะขนาดอันนั้นเป็นเครื่องเครื่องมือหนึ่งอะเครื่องแกะกล่องมือหนึ่งดีกว่า ยังเสียเลย แล้วถ้าเกิดสมมุติใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเสีย ก็ต้องรอเวลาซ่อมกว่าจะซ่อมเสร็จแล้วได้เนอะก็เลยคิดว่าเปลี่ยนเลยดีกว่า ก็คืออัพมาเป็นตัวนี้แทน เป็นอีกแบรนด์หนึ่งเลย ใช้มา สองสาม วันแล้วถือว่าโอเค เสียงดังกว่ามาก คือตัวเนี้ยในห้องของผมอะเปิดเต็มที่แค่เจ็ดไม่เกินนี้เพราะว่ามันดังมาก เสียงเบสค่อนข้างหนากว่าตัว Marshall ตัวนั้นนะ แล้วก็เสียงแหลม เสียงแหลมยังยังเค้นออกมาได้ไม่สุดอะมันยังแหลมไม่ค่อยบาดใจเท่า Marshall รวมๆแล้วมันโอเคกว่า Marshall ตัวนั้นหน่อยเพราะว่ามันไม่เสีย เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดีกว่าว่าเสียงมันประมาณไหน เปิดเพลงเดิมเลย เสียงแหลมห้า เสียงเบสห้า แต่ความดังจะเปิดแค่สี่หลังจากที่ได้ฟังไปแล้ว เสียงมันก็โอเคไหมอะเสียงมันไม่ได้แบบหนีกันมากอะตัวเนี้ยมันคือมวยรอง แต่มันเป็นมวยรองที่ใช้แล้วคุ้มอะแบรนด์มันอาจจะสู้ไม่ได้นะ แต่ราคามันอะสู้ได้เลย ความคุ้มค่าสองตัวเนี่ยเอามาเทียบกันอะผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างคุ้มกว่า แต่คนจะไม่รู้จักมัน เพราะมันคือ Fender มันไม่ใช่ Marshall คนจะรู้จัก Marshall เพราะว่าอาจจะได้ยินมานานแล้วประวัติมันค่อนข้างเยอะ แต่ Fender มันอาจจะคนเล่นน้อย แต่ผมคือหนึ่งในนั้นที่ย้ายจาก Marshall มาเล่น Fender และอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยมันมีปุ่ม shape อะปุ่มเนี้ยคือดันไปทางขวา เขาบอกว่าเบสมันจะมันจะกว้างขึ้น ให้มิติของเสียงมากขึ้นอะตัวนี้ไม่สามารถเล่นผ่าน Wi-Fi ได้ ซอสไม่ได้แค่สามอย่าง มีมะเขือเทศ มีซอสพริกหยอกหยอกซอสไม่ได้สามอย่าง มี bluetooth มันเขียนว่ามินิก็คือ เอ ยู เอ็กซ์ แหละ แล้วก็ อาร์ ซี เอ อาร์ ซี เอ ส่วนใหญ่จะเป็นกับเครื่องเล่นแผ่นอะอยากได้เหมือนกัน อันนี้ไม่แน่อาจจะโดน แล้วก็จะมีไฟนี้ถ้าเกิดสมมุติเราเปิดแล้ว ก็รวมๆก็มีประมาณนี้แหละครับ Fender Monterey คือตอนเนี้ย ตอนนี้ราคาลำโพงมันถูก ตัวนี้ที่ซื้อมาประมาณเกือบเกือบ เก้าพัน ไม่ถึง เก้าพัน ตัวนี้ซื้อมานะค่อนข้างโอเคกับเงินที่เสียไป เพราะว่า เสียงมันดีเหมือนกันอะที่ได้มาใช้ตัวนี้ก็เราเป็นคนขอเปลี่ยนเอง ขอเปลี่ยนจากตัวเก่ามาเป็นตัวใหม่ โดยเพิ่มเงินขึ้นไปอีกนิดนึง ได้ตัวนี้มาไม่ต้องวอยเงินคืนนะครับ มีข้อดีหนึ่งอย่างก็คือบิลอ่ะมันนับวันที่เราได้ของได้ของคือได้ตัวนี้นะ ไม่ใช่ได้ตัวเก่า เพราะฉะนั้นบิลจะเริ่มต้นใหม่ประกันก็จะเดินใหม่ ผมไม่มีปัญหาเรื่องเสียงในการตัดต่ออีกแล้วครับ เอาจริงๆมะซื้อมาฟังเพลงไม่ได้ซื้อมาตัดต่อ เพราะว่าคอมไม่ได้มี Capture Sound Card เพราะฉะนั้นฟังผ่านโทรศัพท์ก็โอเคกว่า เอาละครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับไอขี้อวดเดือนหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หวังว่าคงจะไม่มีปัญหาแบบนี้อีกแล้ว